สวัสดีค่ะ เรากรูแบบอายๆก็วันนี้นะคะเป็นปีใหม่แล้วนะคะ ซึ่งหนูรู้สึกว่าแบบปี สองพันยี่สิบสาม มันผ่านไปเร็วมากๆ ตั้งแต่แบบ สองพันยี่สิบ ตั้งแต่หนูเดบิวต์มาค่ะ รู้สึกว่าปีหลังจากนั้นคือแบบทุกอย่างผ่านไปแบบฟึบแล้วก็ผ่านไปเลยนะคะ ซึ่งก็ก่อนอื่นอยากจะ Happy New Year ทุกคนนะคะ ขอให้ปี สองพันยี่สิบสี่ ของทุกคน happy มากๆ แล้วก็มีแต่เรื่องดีๆนะคะ รวมถึงว่าวันนี้นะคะแอลลี่ก็จะมา recap ปี สองพันยี่สิบสาม ให้ทุกคนด้วยว่าแอลลี่มีผลงานอะไรบ้าง แล้วก็แอลลี่ทำอะไรบ้าง ก็คือพี่ๆทีมแอลลี่นะคะ ได้ list มาว่าแอลลี่ทำอะไรบ้างที่เป็นแบบไฮไลท์ของแต่ละเดือนนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วมีนอกจากนี้เยอะมากที่แบบอาจจะยังบอกทุกคนไม่ได้ แต่ว่ามันเยอะมากค่ะทุกคน หนูก็ช็อกเหมือนกันว่าหนูทำอะไรเยอะขนาดนี้เลยเหรอ ก็เราจะมาพูดคุยกันนะคะว่าปี สองพันยี่สิบสาม แอลลี่ได้ทำอะไรไปบ้าง Let's go เริ่มที่เดือนมกราคมนะคะ เป็นช่วงเวลาที่แอลลี่เตรียมงานค่ะ เป็นช่วงแบบเหมือนปีใหม่เนาะ เราก็ต้องคิดว่าแบบ เอ้ย ปีนี้เราจะทำอะไรบ้างนะคะ ถ่ายโฆษณา ถ่ายนิตยสารในช่วงที่ทุกคนเห็นว่าแบบโฆษณาเยอะๆอะค่ะ คือหนูถ่ายตั้งแต่มกราเลยค่ะ แล้วก็ <gasps> มีคอนเสิร์ต เอ โอ เอ็ม จี ค่ะ ที่หนูไปเป็น guest ของพี่เกรนะคะ เป็นคอนเสิร์ต เอ โอ เอ็ม จี ที่จัดที่กรุงเทพนะคะ ซึ่งวันนั้นน่ะ หนูมีงานก่อนหน้านั้น แล้วหนูต้องวิ่งงาน แต่หนูวิ่งแบบตาเหลือกเลยค่ะ เพราะว่าหนูอยู่ต่างจังหวัด ก็ต้องนั่งรถตู้แบบเหาะมาเพื่อพี่เกรโดยเฉพาะเลยค่ะ แต่วันนั้นคือมีความสุขมากๆ เพราะว่าเป็นครั้งที่สองที่ได้ร้องเพลง How to Love กับพี่เกรค่ะ แล้วก็ เฮ้ย หนูทำงานกับพี่เบิร์ดมกราปีที่แล้วเหรอ
ทำธันวาแต่มันคาบเกี่ยวมามกรา
หูมันนานมาก โอ๊ย แต่มันรู้สึกเหมือนเพิ่งสามอาทิตย์ที่แล้ว ก็คือหนูถ่ายโปรเจกต์กับพี่เบิร์ดใช่ไหมคะ ตั้งแต่ธันวาของ สองพันยี่สิบสอง เวลาผ่านไปเร็วมาก มันน่ากลัวมากนะคะ ก็ แล้วก็มกรานะคะ เป็นช่วงเตรียมการทำเพลงในปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยค่ะ ก็คือนัดคุยกับพี่แอม แล้วก็เจอพี่ทอย แล้วก็ได้คุยกับพี่ๆในทีมว่าแบบเออปีนี้เรามีโกว่าจะปล่อยเพลงเดือนไหนบ้าง จะทำอะไรกันบ้าง จะมีงานไหนที่แบบเราต้องเตรียมโชว์กันบ้างอะไรเงี้ยค่ะ หนูว่ามกราเป็นเดือนที่แบบยังไม่ค่อยหนัก หรือเปล่า ไม่หนักในสายตาทุกคนแต่หนักสำหรับหนูทุกเดือนค่ะ <laughs> จิตใจมันบ้าทุกเดือน ก็มกราผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ หนูชอบเดือนนี้มากๆ เพราะว่ารู้สึกว่าแบบมันเหมือนได้เริ่มใหม่ในปี สองพันยี่สิบสามอะค่ะ รู้สึกว่าแบบเอออะไรที่เราผิดพลาดใน สองพันยี่สิบสอง ก็เอามาแก้ในปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ กุมภาพันธ์ ก็ เฮ้ย หนูถ่าย vlog โกคาร์ทกุมภาเหรอ พี่ปีนี้มันน่ากลัวมาก เพราะว่าแบบทุกอย่างมันผ่านไปเร็วมากอะ ก็คือหนูได้ไปขับโกคาร์ทใน vlog นะคะ ที่ทุกคนสามารถไปดูกันได้ ก็ถ่ายเดือนกุมภานะคะ โห ความตั้งใจลงวันที่สี่ของทุกเดือนเฮ้ย vlog หนูลงที่สี่ของทุกเดือนเหรอคะ
ใช่
หนูเพิ่งรู้
ว่าหนูลงทุกวันที่สี่ของทุกเดือน
เป็นเจ้าของช่องจริงปะหนูไม่รู้เลยนะอันนี้หนูรู้พร้อมทุกคนว่า vlog อ๋ออันนี้ก็ลงช่องหนูเหรอ
ใช่
อ้าวสวัสดีค่ะทุกคน
ลงช่องหนู
อ๋อ อ่างั้นก็เป็นแบบว่าสิ่งที่เราจะรู้กันนะคะว่า vlog หนูจะลงวันที่สี่ของทุกเดือนค่ะ เพิ่งรู้เหมือนกัน อ๋อเออ ก็หนูก็ว่าทำไมหนูลง vlog ต้นเดือนอ๋อวันที่สี่นี่เอง แล้วก็ทำคอนเทนต์ร้องเพลงของค่ายช่วงวาเลนไทน์ Not much the world can do เพลงนั้นนะคะ สามารถไปดูกันได้ในช่อง สี่ หนึ่ง หนึ่ง ent นะคะ สนุกมาก ๆ แล้วก็ชึงเรื่องชึงเชงเชงเชงได้รับ offer นะคะว่า เอ้ย น้องแอลลี่อยากไปรายการ Mask Singer สิบสองไหมแบบ Mask Singer จะกลับมาแล้วนะ น้องแอลลี่อยากไปหรือเปล่าคำตอบแรกของหนูคือ พี่หนูทำไม่ได้หรอก ไม่เป็นไร หนูเกรงใจ <laughs> เพราะว่าหนูกลัวมากๆว่าจะทำให้ทุกคนผิดหวังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูกลัวว่าแบบเราไปแล้วทำให้พี่ๆที่รายการเขาผิดหวังว่าเลือกเราอะไรอย่างเงี้ย หนูก็เลยแบบตอนแรกคิดว่าเออไม่ไม่ไปดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย เพราะไม่มั่นใจในตัวเอง แต่ว่ามีพี่นะคะในทีมหนูคนนึงบอกว่าไปเหอะ พี่ตอบเขาเลยนะว่าไป <laughs> คือพี่เขาอยากให้ไปมาก ซึ่งทุกคนรอบตัวหนูอะบอกว่าไปเหอะมันจะดีมากๆ หนูก็เลยแบบอ่ะงั้นไปก็ไปอะไรอย่างเงี้ยแบบโอเค ถ้าทุกคนมั่นใจในตัวหนูหนูก็จะไปเพื่อทุกคน หนูจะไปสู้ ถ้าตกรอบก็ไม่เป็นไร คิดว่าคิดซะว่ามันเป็นแบบเกมเป็นงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วหน้ากากแรกที่เป็นคือหน้ากากอะไร
ตอนแรกอะอยากเป็นหน้ากากไก่ย่าง อยากแบบไม่มีหัวเป็นไก่แบบ อย่างนี้เลย แปะรูปไก่แบบนั้นบนตัวหนูได้เลยนะคะ คือรู้สึกว่าแบบตอนถอดหน้ากากออกมามันน่าจะน่ารักดี เพราะว่าหัวหนูก็จะอยู่ตรงนั้นเลยแบบตรงตัวไก่อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพี่ๆเขาบอกว่าน้องมันน่ากลัวเกินไป พี่ว่าไม่สวยอะไรอย่างเงี้ย หนูก็แบบหนูไม่ได้อยากมาสวยอะพี่แบบเดี๋ยวคนเขาก็อุ๊ยพูดเหมือนขายสวยไม่ค่ะ คือก็แบบอยากออกจากโลกไปเลยอะไรเงี้ย อยากเป็นตัวเองให้มากที่สุดอะไรเงี้ยค่ะ ใช่ แต่ว่าก็เป็นหน้ากากไก่ไม่ได้ ก็เลยเป็นหน้ากากผักรวมแทน เพราะว่าหนูไม่ชอบกินผักค่ะ แล้วทุกคนก็เลยแบบ เอ้ยดี คนจะได้ไม่คิดว่าเป็นแอลลี่ เพราะแอลลี่ไม่ชอบกินผัก สรุปว่าทุกคนก็บอกว่าน้องแอลลี่นั่นแหละ เพราะน้องไม่ชอบกินผัก จบ <laughs> แล้วก็ได้ขึ้นคอนเสิร์ตรวมมิตรเฟสนะคะ ซึ่งก็สนุกมากๆ เป็นอีกครั้งที่ได้ขึ้น Impact นะคะ แล้วก็หนูพูดว่า love อ๋อใช่ เพราะว่าหนูพูดที่งานรวมมิตรเฟสเนี่ยแหละ ก็คือไปเจอพี่พีโอนลี่แล้วหนูก็เลยแบบ love แล้วก็อยู่ดีๆทุกคนก็เลยพูดตามแล้วหนูก็แบบเกิดอะไรขึ้น ตอนแรกหนูนึกว่าทัวร์ลงนะคะ <laughs> ตอนแรกตอนเห็นคลิปแบบกำลังมาหนูก็แบบเฮ้ยจะมีใครว่าหนูไหม นั่นก็จบไปกับเดือนกุมภานะคะ เป็นอีกเดือนที่สนุกมากๆ แต่ว่าก็ยังไม่มีผลงานเพลง ก็อาจจะทำให้ทุกคนแบบเดาว่าแบบเอ้ยแอลลี่จะมาเมื่อไหร่ skip ไปที่เดือนมีนานะคะ เป็นเดือนเกิดของหนูเองนะคะ ได้เป็นส่วนหนึ่งของคอนเสิร์ตของพี่พีพีนะคะ Lit and Glitter ใช่ ก็หนูไปเป็น guest ของพี่พีพีนะคะ ดีใจมากๆ เพราะว่าคือหนูไม่เคยร่วมงานกับพี่พีพีมาก่อนหน้านั้นเลย เคยถ่ายโฆษณาด้วยกัน แต่ว่าแบบยังไม่ได้พูดคุยกันหรือว่าแบบได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันเยอะขนาดนั้น แต่ว่าพี่พีพีเป็นคนที่น่ารักมากๆ ทำงานด้วยแล้วสนุกมากๆค่ะ แล้วก็หวังว่าจะได้ทำงานด้วยกันอีกค่ะ เพราะว่าจากแฟนมีตรอบนั้นคือหนูรู้สึกว่าแบบเฮ้ยอยากทำงานกับพี่เขาอีกอะไรเงี้ยค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะ <laughs> แล้วก็ได้ขึ้นคอนเสิร์ต Popnival กับ โฟร์ Mix นะคะ หนูก็ได้ไปเป็น guest ของพี่ๆ โฟร์ Mix นะคะ แล้วทุกครั้งหนูอยากพูดว่าทุกครั้งที่หนู perform กับพี่ๆ โฟร์ Mix มันสนุกมาก แบบสนุกมากที่สุดในโลกเลยค่ะทุกคน คือเหมือนแบบปกติเวลาหนู perform คนเดียวมันก็จะเหงา เพราะหนูอยู่คนเดียว หนูต้อง hold stage คนเดียว ไม่มีใครช่วย hype อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพออยู่กับพี่ๆ โฟร์ Mix คือรู้สึกว่าหนูแบบได้เป็นตัวเองมากขึ้น กล้าที่จะทำอะไรมากขึ้น เลยอยากจะขอบคุณพี่ๆ โฟร์ Mix นะคะ ที่แบบว่าช่วยหนูในทุกๆโชว์ด้วย แล้วก็แบบในทุกๆโชว์ที่เราได้ perform ด้วยกันมันออกมาสนุกตลอดเลยค่ะ ใช่ แล้วก็โดนเซอร์ไพรส์วันเกิดตอนทำคอนเทนต์เค้ก ใช่ค่ะ อันนั้นคือตกใจมาก เพราะหนูไม่รู้ว่าพี่ๆเขาไปนัดกันยังไง แล้วตอนแรกอะคือมันมี situation ตึง ตึงกิเดสขึ้นมา because เหมือนพี่พี่ในทีมหนูก็แบบคุยกันแบบ เฮ้ยเมื่อกี้คือแบบมันถ่ายไม่ติดเลยเหรอ เออใช่แบบเมื่อกี้มันถ่ายไม่ติดมันไม่ได้นะ แบบทำอะไรอะทำไมกดอะไรอะฮะ อย่างงี้ หนูก็แบบ หนูก็เลยนั่งเล่นโทรศัพท์แบบ แล้วแล้วพี่เขาก็แบบแอลลี่ถ่ายใหม่ได้ปะหนูก็แบบเออได้พี่ได้พี่เดี๋ยวหนูล้างจานอ่าแอลลี่ล้างจานแอลลี่ล้างจานเฮ้ยทำไมทำอย่างงี้ทำไมมันไม่ได้เฮ้ยนี่ก็เฮ้ยไม่รู้ จำลองการละคร สรุปว่าพี่พี่ Only เดินเข้ามานะคะ แล้วหนูก็เลยแบบอ้าวไม่ได้ตีกันหรอ ตอนแรกหนูก็รอซีนแบบโชะโชะโชะแล้ว ไม่มี <laughs> ค่ะก็เลยเป็นการเซอร์ไพรส์วันเกิดที่สนุกมาก ๆ เลยค่ะ แล้วก็ในเดือนนี้ก็มี Piano and I ด้วย ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ได้เจอพี่โตศักดิ์สิทธิ์นะคะ ก็ดีใจมาก เพราะว่าปกติหนูก็จะร้องเพลงกับ backing track อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอได้ยินเพลงตัวเองในเวอร์ชันเปียโนมันก็พิเศษมากขึ้นค่ะ แล้วก็ในเดือนมีนานะคะ พี่พี่ Only ก็ได้จัดเป็นโปรเจกต์วันเกิดนะคะ ที่คาเฟ่ให้หนูด้วยก็วันนั้นซึ้งมากร้องไห้ไปหนึ่งหนึ่งแบบว่าหนึ่งก๊อกนะคะ ก็วันนั้นคือแบบสนุกมากๆ แล้วก็ซึ้งมากๆ เพราะว่าวันนั้นก็เป็นวันที่แบบได้เจอพี่พี่ Only หลายคนที่ยังไม่เคยมาหาหนูนะคะ ก็สนุกมากๆ แล้วก็หวังว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ หนูจะได้เจอทุกคนอีกนะคะ ส่วนเดือนเมษาเข้าช่วงเทศกาลสงกรานต์ ช่วงเทศกาลสงกรานต์ขึ้น fest Superfluid ด้วยค่ะวู้ฮู้ก็เป็นเทศกาลสงกรานต์ครั้งแรกของหนูเลยที่ได้ขึ้นเวทีนะคะ ปกติแบบตอนเด็กๆหนูก็จะได้ไปดูอะไรอย่างเงี้ย แต่พอได้ขึ้นไปเองคือ สิ่งแรกเลยคือกลัวลื่นมาก ตอนโดดอะ boys like yo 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 นูแพทเงี้ย คือมันน่าจะน่าจะน่าอายมากๆนะคะ ถ้าเกิดว่าไปข้างหลัง แล้วก็โยกไปหนึ่งทีอะไรเงี้ย แต่ว่าวันนั้นคือว้าวมาก เพราะว่ามีหลายๆคนที่แบบกระโดดตามเต้นตามอะไรเงี้ยค่ะ หนูเลย happy มากๆ แล้วก็วันนั้นโชว์สนุกมากค่ะ ส่วนอีก fest หนึ่งที่ได้ไปนะคะ คือ ซี ยู Fest นะคะ ไปกับพี่เชอแตมผู้ซึ่งเรียน บี บี เอ จุฬานะคะ ซึ่งหนูก็เลยได้ไปเอ่อ join โชว์กับพี่เชอแตมนะคะ ก็สนุกมาก ๆ เพราะว่าเราเป็นแบบ no matter what I do duo อยู่แล้ว แล้วก็พอได้ขึ้นเวทีด้วยกันอีก มันก็เลยทำให้เราคิดถึงวันที่เราเป็น trainee ด้วยกันค่ะ เดือนเมษาคือหนูอัดเสียงแล้วก็ถ่าย เอ็ม วี Passcode ด้วย ซึ่งหนูจำได้เลยว่าวันที่อัดเสียงเนี่ยเสร็จดึกมากแล้วก็ไปกินหม่าล่าต่อ ซึ่งอยากจะบอกว่าหนูกินหม่าล่าไม่ได้นะคะ เพราะมันเผ็ด หนูกินแต่ซุปกระดูกดู <laughs> กระดูกหมูนะคะ <laughs> ใช่ค่ะ เผื่อใครไม่รู้ก็หนูกินเผ็ดไม่ได้ แล้วก็ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ Masked Singer เทปแรกของหน้ากากผักรวม on ด้วยนะคะ ซึ่งหนูก็เลยแบบเหมือนมันยิ่งสนุกตอนอัด Passcode เพราะว่ามันได้ใช้เทคนิคจากหน้ากากผักรวมไปรวมอยู่ในเพลง Passcode ด้วยค่ะ ก็เป็นเพลงดวงเดือนที่ on air ไปนะคะ พฤษภาคม Masked Singer หนูเข้ารอบที่สองได้ยังไงไม่รู้ทุกวันนี้หนูก็ยังถามตัวเองอยู่ว่าแบบเฮ้ยเสียงหนูมันแบบ เออเสียงหนูหนูดัดเสียงได้อะไรอย่างเงี้ย หนูได้ร้องเพลงถ้าเราเจอกันอีกบวกกับคำอธิษฐานด้วยน้ำตานะคะ ซึ่งเป็นเพลงที่ยากมากๆ เพราะว่าเสียงมันสูงมาก high note เยอะ แล้วก็แบบเหมือนเป็นเพลงที่ยากมากๆค่ะ ท้าทายมากๆ แล้วก็ได้ขึ้นแสดงกีตาร์แม็กแล้วก็ เอฟ ดับเบิลยู ดี Music Festival นะคะ แล้วก็ปล่อยเพลง Passcode ด้วยค่ะโอ้ยเดือนพฤษภาทำอะไรเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ช่วงพฤษภาเหมือนไป fest เยอะค่ะ มีงานแบบร้องเพลงเยอะ แล้วก็หลาย ๆ งานที่ทุกคนมาถามว่าหน้ากากผักรวมใช่ไหมคะ หนูก็จะแบบไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ อ่าโกหกไม่เนียนเขารู้กันหมด สวัสดีมิถุนา ก็เดือนนี้นะคะ เป็นเดือนที่หนูทำอะไรน่าจะเยอะที่สุดในทั้งปีแล้วนะคะ เพราะว่าดูจากสคริปต์ก็คือยาวสามบรรทัดเลยนะคะ ปกติแบบเอ้ยสองบรรทัด บรรทัดครึ่ง อันนี้ล่อไปสามบรรทัดเลยค่ะ เราจะมาเริ่มด้วยได้ไป school tour นะคะกับ Octopus Tour นะคะ ก็คือ สนุกมากๆ แล้วก็ได้เจอ Only หลายๆ คนที่แบบว่าอยู่ที่โรงเรียนอะไรอย่างงี้นะคะ ก็ดีใจมากๆที่ได้เจอแล้วเอาจริงๆ หนูชอบ campus tour เพราะว่าแบบหนูไม่ได้ไปมหาลัยที่ที่เป็น campus จริงๆอะค่ะ หนูเรียนออนไลน์ พอได้เห็นมหาลัยในชีวิตจริง มันก็แบบดูสนุกอยากไปมหาลัยในชีวิตจริงบ้างค่ะ แล้วก็ Masked Singer ได้เข้ารอบรองชนะเลิศอ่าดูมีเรื่องมีราวนะคะ เพลงที่ สาม นะคะ ซึ่งหนูร้อง Good Day แล้วก็ได้เข้า Final สาม คนสุดท้ายนะคะ ซึ่งเพลง Final นะคะ เป็นถ้าเธอรักฉันจริงบวก Glimpse of Us นะคะ แล้วก็ได้เป็นนางเอก เอ็ม วี ครั้งแรกให้พี่นุนิวด้วยนะคะ ซึ่งหลังจากที่หนูได้เป็นนางเอก เอ็ม วี เนี่ย เราก็ได้ทำ Live Session ด้วยกันนะคะ ทั้งเพลงหมอนอิง แล้วก็เพลง Passcode ด้วยนะคะ ซึ่งการที่หนูได้ร่วมงานกับพี่นุนิวคือสนุกมากๆ แล้วหนูรู้สึกว่าพี่เขาน่ารักมากๆค่ะ จริงๆในปี สองพันยี่สิบสาม คือมีหลายงานมากๆที่ได้ร่วมทำกับพี่นุนิวด้วยนะคะ ก็อยากจะเล่าให้ทุกคนฟังว่าแบบเป็นประสบการณ์ที่หนูรู้สึกว่าแบบเราลิงก์กันมากๆ connect กันมากๆ แล้วก็เวลาทำงานมันเลยออกมาราบรื่นมากๆ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าเหมือนทำงานเลยค่ะ รู้สึกว่าแบบเหมือนได้เล่นกับพี่คนหนึ่งที่แบบสนิทใจด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เกิดไวรัลแอลลี่กินจากรายการเจ๊คิมกินรอบวงนะคะ ซึ่งทุกคนอาจจะไม่รู้ก่อนหน้านี้ว่าหนูเป็นคนกินคำใหญ่มากแล้วก็กินเยอะนะคะ อย่างที่หนูกินโดนัทไปเมื่อกี้ ก็คือหนูเป็นคนกินแบบว่าเละเทะด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยได้เป็นตัวของตัวเองมากๆในรายการเจ๊คิมกินรอบวงนะคะ แล้วก็ได้บินไป ยู เอส เอ ไปโชว์ร้องเพลงที่สถานทูตด้วยนะคะ ซึ่งก็ไปกับพี่ๆ โฟร์มิกซ์ นะคะ แล้วก็ในเดือนมิถุนายนก็ได้ร่วมงานกับทาง Chanel ด้วยนะคะ ตัดเข้าเดือนกรกฎาคม อ่า เป็นคาบเกี่ยวสิ้นเดือนมิถุนายนนะคะ ที่หนูไป ดี ซี กับพี่ๆ โฟร์มิกซ์ นะคะ เป็นครั้งที่สองใน no ครั้งที่สามในชีวิตที่ได้ไปอเมริกานะคะ ซึ่งแบบครั้งก่อนหน้านี้คือหนูไปเที่ยวกับที่บ้านหรือว่าไปตอนหกเดือนนะคะ ซึ่งหนูแบบแวะแวะยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย ครั้งนี้ก็เลย special มากๆ เพราะว่าได้ไปทำงานนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือได้ไปสัมภาษณ์ช่องก็คือเป็นรายการที่แบบรู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ได้ไปนะคะ แล้วก็ได้สัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษด้วยนะคะ แล้วก็ได้เที่ยวชม ดี ซี กับ New York City ด้วยนะคะ ก็สนุกมากๆ แล้วก็ได้มีเวลาแบบอยู่กับตัวเองมากขึ้นนะคะ หลังจากที่หนูกลับมาจากอเมริกานะคะ ก็ไปเปิดตัวหนังบาร์บี้ด้วยนะคะ แล้วก็ไปโชว์งาน Lamborghini ด้วยค่ะ เป็นอีกสองงานที่สนุกมากๆเลยค่ะ ชึบ เข้าสิงหาคมแล้ว เรามาถึงอีกเดือนหนึ่งแล้วนะคะ ก็เดือนนี้น่าจะเป็นเดือนของการเดินสายออกรายการต่างๆนะคะ ซึ่งเดือนนี้ก็ได้ของขวัญตอนถ่ายรายการกับพี่มาริโอด้วยนะคะ ซึ่งได้เป็นน้องแคสเปอร์นะคะ ขึ้นรูปให้ตรงนี้ก็ได้นะคะ ได้ของขวัญจากพี่มาริโอก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆ เพราะว่าหนูก็ติดตามผลงานของพี่เขามาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะ แล้วก็เอ่อรายการนั้นสนุกมาก อยากให้ทุกคนได้ไปดูโอลาลากันค่ะ แล้วก็ไปรายการ Ghost Father นะคะ กับพี่ป๋องนะคะ เป็นรายการผีครั้งแรกแล้วก็น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าหนูกลัวผีมาก แล้วก็ตอนนั้นมี jump scare ที่แบบ มีพี่ๆเขาคลานออกมาอ่าถ้าเกิดว่าวันนี้มีนะคะแบบว่าค่ายลงทุนมากนะ ต้องแบบว่า เอ๊ะอย่ามาซิกแซกนะคะ ก็คือไปรายการผีครั้งแรก กลัวเลยอ่ะ กลัวเลยอ่ะ อุ้ยค่ะ ก็กลัวมากๆ ทำให้หนูระแวงจนถึงทุกวันนี้นะคะ แล้วก็ได้ไปแสดงคอนเสิร์ต Gemini Fourth ด้วยนะคะ ไปเป็น guest ของ Fourth ค่ะ ก็สนุกมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าได้เพื่อนเพิ่มจากคอนเสิร์ตนั้นด้วยค่ะ เพราะว่าแบบปกติเพื่อนในวงการหนูหนูก็จะไม่ได้มีขนาดนั้นที่อายุเท่ากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอโฟร์อายุเท่ากันก็รู้สึกว่าเออทำงานสนุกมากๆ แล้วก็เขาเป็นกันเองมากๆ น่ารักมากๆค่ะ แล้วก็ทำงาน professional มากๆค่ะ and เราเข้ากันยายน เดือนของที่แอลลี่ป่วยแบบป่วยมากป่วยที่สุดในโลกนะคะ เปิดมาเลยคือหนูอ่ะมีทำคลิป dance performance ใช่ไหมคะ ที่เป็นเพลง Escapism กับ Umami ใช่ไหมคะ แล้ววันนั้นอ่ะคือแบบ เนี่ยทุกเดือนมาเนี่ย หนูพูดกับตัวเองว่า โห ปีนี้แบบไม่สบายน้อยมากเลยอะแบบหนูสุขภาพแข็งแรงจัดแน่เข้าถ่ายคลิปเต้นปุ๊บคือป่วยหนักที่สุดในปีนี้แล้วนะคะ คือแบบมันไข้ขึ้นเจ็บคอทุกอาการคือมาหมดเลยค่ะ แล้วก็แต่ผ่านไปด้วยดีนะคะ เพราะว่าเหมือนแบบพอเพลงมันมันมากๆใจหนูก็มาหนูก็อยากทำคลิปเต้นให้ออกมาดีที่สุดค่ะ แล้วก็หลังจากที่หายป่วยแล้ว แล้วก็ได้ไป Grasse นะคะกับทาง Chanel ด้วยนะคะ ก็คือไป visit Jasmine Fields ของเขานะคะ แล้วก็ไปดูว่าเขาทำน้ำหอมยังไง แล้วก็เวลาแบบว่าเลือกกลิ่นเขาผสมกลิ่นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นเอ่อ opportunity ที่ดีมากๆ มากๆมากๆในปีนี้นะคะ แล้วก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่ทาง Chanel ได้ให้หนูไปนะคะ แล้วก็หวังว่าจะได้ไปอีกนะคะ เพราะหนูชอบดูว่าแบบ behind the scene ของแบบการทำ product นึงมันเป็นยังไงบ้าง แล้วก็สิ่งที่ แล้วก็เวลาหรือว่าแบบมีdetail อะไรเล็กๆน้อยๆที่ต้องเข้าไปในการทำ product product หนึ่งขึ้นมานะคะ ก็เจ๋งมากๆเลยค่ะ ทุกคนสามารถไปดู vlog นั้นได้ด้วยนะคะ แล้วก็พอกลับมานะคะ ก็เป็นช่วงอัดเสียงส่ง demo เพลง Zigzag ค่ะ ซึ่งจริงๆ แล้วครั้งแรกที่หนูได้ฟังเพลง Zigzag คือตอนหนูอยู่ฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็หนูพูดกับพี่ๆในทีมว่าแบบชอบเลย เอาเลยแบบหนูชอบเพลงนี้มากๆค่ะ แล้วก็เลยได้เริ่มทำเพลง Zigzag ในเดือนตุลาคมนะคะ เดือนตุลาเนี่ยเป็นเดือนที่แบบงาน fest หนักที่สุดของหนูแล้วค่ะ เพราะว่ามีงาน fest ห้างาน แล้วหนูเปลี่ยนท่าเปลี่ยนโชว์ทั้ง ห้า งาน หนูไม่รู้ว่าหนูเอาสมองส่วนไหนไปจำ pattern กับท่าเต้นนะคะ แล้วก็แบบการ rearrange ดนตรีต่างๆด้วย แต่เพิ่มมาคือหนูต้องจำท่าเพลง Zigzag ทั้งเพลง หนูไม่รู้หนูทำได้ไง มันเป็นเดือนที่แบบสมองหนูหัวจะปวดมากเลยค่ะเดือนนั้น แล้วก็ได้ไปงาน T-pop Concert Fest นะคะ ได้ไปงาน Melody of Life ได้ไป Octopop นะคะ แล้วก็ได้ไปงาน Nine Entertain ด้วยนะคะ เอ้า มันสี่นี่ มีห้ามีอีก <laughs> คืออืมใช่ เหมือนจะมีอีก anyways ก็คือเดือนนั้นนะคะ เป็นเดือนที่ ซ้อมท่า Zigzag แล้วก็ถ่าย เอ็ม วี Zigzag ด้วยนะคะ ก็คือหนูจำได้เลยว่าตอนนั้นเสร็จ fest สองงานนะคะ แล้วเช้าอีกวันก็คือต้องตื่นไปถ่าย เอ็ม วี Zigzag แล้วหลังจากนั้นก็มีโชว์อีกนะคะ ซึ่งแบบ
Cat Expo ไงแต่แต่เราไปโชว์เดือนหน้า
อา ใช่ หนูซ้อมท่า Cat Expo ไปด้วยค่ะ ในตอนนั้นก็คือมีหลายอย่างมากในหัว แล้วก็ถ่าย เอ็ม วี Zigzag ก็ทุกคนสามารถไปดู behind the scene ได้นะคะ แล้วก็นะคะในเดือนตุลาเนี่ยแอลลี่ก็ได้ไปร้องเพลง Blue Butterflies กับพี่จินด้วยนะคะ ก็สามารถไปติดตามกันได้ จริงๆ เป็นครั้งแรกที่แบบหนูได้ร่วมงานกับพี่เขาเลย แล้วก็สนุกมากๆค่ะ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆ เพราะว่าเพลงนี้ก็คือเป็นหนึ่งในเพลงที่หนูชอบมากๆในปีนี้นะคะ แล้วก็พอเราได้มีโอกาสไปร่วมในเพลงนี้มันก็เลยแบบพิเศษมากขึ้นอีกค่ะ เข้าเดือนพฤศจิกายนแล้วนะคะ ซึ่งพฤศจิกาเนี่ยเป็นเดือนที่แอลลี่ปล่อยเพลง Zigzag นะคะ เป็นหนูว่าเป็นผลงานที่หนูอาจจะชอบมากที่สุดในปีนี้เลย เพราะว่าหนูภูมิใจกับ Zigzag มากๆ แล้วก็ได้เดินสายหลายที่มากๆเลยนะคะ แล้วก็มีโชว์งาน Cat Expo ด้วย แล้วก็มี merchandise ของแอลลี่ออกมาด้วยนะคะ เป็นครั้งแรกเลยที่หนูมี merchandise นะคะ รถเขาบึ้นปะเขาชอบอีกแล้ว แล้วก็มีงานโชว์ครบรอบไอคอนสยามด้วยนะคะ ก็งานนั้นสนุกมากๆ ได้เจอพี่ๆ น้องๆ ในวงการเยอะเลยค่ะ ก็เอ่อทุกคนอาจจะได้เห็นคลิปที่หนูแบบนั่งแบบเกรงกิเดสออกมาด้วยนะคะ <laughs> ก็มาจากงานนั้นเหมือนกันนะคะ มีออกรายการ T-pop Stage แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือ เตรียมแผนงานสำหรับปีนี้ด้วยนะ เอ๊ะ งานอะไรนะ ในเดือนธันวาคมนะคะ หนูมีงานสยาม Music Fest นะคะ แล้วก็ The Iconic World กับ The Glory Celebration นะคะ ทำคอนเทนต์พิเศษในวันคริสต์มาสด้วยนะคะ ก็เป็นอีกปีที่ทุกคนจะได้ยินเสียงแอลลี่กับเพลงคริสต์มาสนะคะ ปีนี้ก็หนูรู้สึกว่าหนูทำอะไรไปเยอะมาก พอได้อ่าน list ก็คือ รูปภาพเยอะเหมือนกันนะคะ ตกแต่งได้แบบว้าวมาก ก็คือหนูน่าจะทำอะไรไปเยอะพอสมควรค่ะปีนี้ ถ้าเกิดว่าให้มา recap ว่าหนูประทับใจเดือนไหนที่สุด ชอบผลงานอันไหนที่สุดของตัวเอง แล้วก็อยากจะปรับปรุงอะไรมากที่สุดนะคะ เดือนที่หนูชอบมากที่สุดน่าจะต้องเป็นเดือน มิถุนาค่ะ เพราะว่าเป็นเดือนที่หนูทำอะไรเยอะที่สุดแล้ว แล้วก็ เอ่อ ได้ไป ยู เอส เอ ด้วย ซึ่งเป็นครั้งแรกที่หนูพาแบบเพลงพาโชว์ตัวเองไปต่างประเทศนะคะ แล้วก็มี Mask Singer ด้วย ซึ่งหนูภูมิใจกับผลงานนี้มากๆเลยนะคะ ก็คือ Favorite Month น่าจะเป็นมิถุนาค่ะ ส่วนผลงานที่ชอบที่สุดของปีนี้ก็คือ Zigzag ค่ะ ก็อยากจะฝาก Zigzag ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะ เพราะว่ามันคือแบบผลงานที่หนูแฮปปี้ด้วยมากที่สุดแล้วอะค่ะ แล้วหนูชอบเพลงนี้มากๆ เป็นเพลงที่ชอบมากที่สุดของตัวเองแล้วอะค่ะ ก็เลยอยากให้ทุกคนได้ไปฟัง Zigzag กันเยอะๆ ได้ไปดู เอ็ม วี กันเยอะๆ เพราะว่าหนูแล้วก็พี่ๆทีมเบื้องหลังทุกคนแบบทำงานกันหนักมากๆกับเพลงนี้นะคะ แล้วก็เป็น comeback ที่หนูชอบที่สุดเลย ส่วนถ้าจะให้ปรับปรุงเรื่องอะไร อยากจะปรับปรุงด้านไหน อืม หนูว่าอยากจะปรับปรุงแบบเรื่องเวลานอนของตัวเองค่ะ หรือเรื่องเวลาการจัดการเวลาของตัวเอง เพราะว่า เอ่อ ถึงแม้ว่าวันไหนหนูจะงานน้อยแบบงานน้อยกว่าวันอื่น แล้วมีเวลานอน หนูก็ไม่นอน หนูก็ใช้เวลานั้นไป สังสรรค์กับเพื่อนนะคะ แบบไปนัดเจอเพื่อนกินข้าวหรือว่าดูซีรีส์แบบก็นอนดึกอยู่ดีอะไรเงี้ยค่ะ เลยอยากจะปรับเรื่องการนอนนะคะ ในปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็หวังว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ หนูจะได้ออกเพลงมากขึ้น จะได้มาเจอทุกคนมากขึ้นนะคะ ก็หวังว่าจะได้มาเจอทุกคนบ่อยๆนะคะ แล้วก็มีคำถามสุดท้ายนะคะ ซึ่งก็คือ สปอยสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับสิ่งที่อยากพูดกับปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ หนูจะไม่สปอยเยอะนะคะ แต่ว่าปี สองพันยี่สิบสี่ สนุกแน่นอนค่ะ ว้าว แน่นอนแบบ ว้าว อย่างนี้เลยนะคะ มันจะมีอะไรที่แบบน่าตื่นเต้นออกมาให้ทุกคนได้ดูเยอะมากๆ หรือเปล่า อ่า อันนี้ให้ไปเดากันเอาเองนะคะ แล้วก็ เอ่อ หวังว่า สองพันยี่สิบสี่ จะเป็นปีที่ดีของแอลลี่ด้วยนะคะ แล้วก็ของทุกคนด้วย เราจะผ่านปีนี้ไปด้วยความสุขด้วยกันนะคะ ฝาก support แอลลี่ต่อไปด้วยนะคะ แล้วก็ไว้เราเจอกันในปี สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก สองพันยี่สิบเจ็ด ถึง สองล้านห้าแสน ปีข้างหน้านะคะ พูดไปเรื่อยเหมือนกันเนาะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ <laughs>